สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับแก้มในรายการพิกกี้มัมมี่วง วันนี้เราจะมาแคสเกมมาครับกัน ก็วันนี้เราจะเล่นเซิร์ฟของคุณ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเลยอะ เฮ้ยมันไม่มีเซิร์ฟฟรีเลย
เดี๋ยวเข้าใหม่ สวัสดีทุกคน
รอสักครู่นะ ให้ให้แขกรับเชิญแนะนำตัวหน่อย
ในเกมเลยไปแนะนำในเกม ที่ขุดอ้วน
รอสักครู่นะ ทุกโคทิ้งเราก็จะ
ดี
ใส่
ใครเปิดเพลงปล่อยให้เลยไป คือร้อง อ่า
นี่ก็คุณพักพลอยู่ไหนไม่รู้มันมืดจัง
โอ้เจ้าหวัดดีทำไมได้เสื้อธงล่ะ
ไปขโมยซอมบี้มา ไปข้างในกัน เร็ว แต่เสื้อทองเรามีอันนี้นิดเดียวเอง ก็เราไปตีซอมบี้มา เออรองเท้าหลุด ทางลัดของราชการอีกอะ ก็ ซอมบี้ ซอมบี้มา เราได้ยินเสียงซอมบี้
หลุมข้างหน้าเก็บ
ตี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 
โอ้ย
ตายเลยตายเบอร์
แก้มก็ตาย แก้มเป็นของน้อยกว่าเราเป็นของ
อ่าน้องซีนั่งเดี๋ยวเอาอะไรเดี๋ยวพี่จะ ตีเข้าเพราะว่า
อืม
โอเค
ใส่ชุดเกราะ ใส่กางเกงเอ้ยใส่รองเท้า
โอ้จะตายแล้วโดนยิง
ลงไปช่วยคุณภาคกพล ซีเมื่อกี้เราตายตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ เก็บไปให้ก็แล้วกัน
เออเก็บมาให้เราหน่อย เราไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ
ตรงไหน
เราอยู่ตรงที่ป้า
ตรงนี้ มากบด้วยที
เอ บี ซี มันแย่งไง เป็นสียังเลเวลสี่เลเวลเหล่าสีก็เก็บไปได้สีก็เก็บไปหมดเลย
เก็บไปนิดเดียว
เลเวลไม่ได้เลยสักนิด
เราจะจบคลิปยังจะหมดแล้ว
ยังอ่ะ
เอ้า
สาม
พอแบตเราพอแก้มหลุดจากเซิร์ฟเวอร์จบไปนะ
อืม
พอแก้มหลุดจากเซิร์ฟเวอร์แล้วแก้มก็จบไปนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวโยนของให้
ยังของอะไร
ไม่บอกเราโยนเองแล้ว
ซีลงจากกอง
เฮ้ยโยนให้พี่อันเอาอันนั้นมาใส่กล่อง
เอาใส่กล่องไปหมดแล้ว
แค่วุ้นหินเหรอ
ซีบอกให้เอาใส่กล่อง
ฮะ
ก็ซีบอกให้เอาใส่กล่อง เอ้ย เอ
เล็ก้ชัว
ย
เสียงอย่างนี้แก้มสู้ไม่ไหวอ่ะ ใช่ปะ
กดผิด
เธอกดเลยออก
ใช่
แก้มตายเหรอ
ตายดิ
โอ้โห กระจายเลยคะสเกลสองตัวมาสู้ได้ไงเนี่ย
สเกล ไม่ใช่แค่สเกล
สไปเดอร์
spider ด้วย อืม เมื่อยจังเลยวะ กำลังเข้าเกม ฝึบ
ทำเซตหนึ่งไปเลยน่าเบื่อ แก้มเอาเร็ว
เออแป๊บหนึ่ง
หมาหมาหมาแกะขนมเหรอ ใครแกะ หมาแกะใช่ไหม พี่ฟ้ามองพี่ฟ้ารู้เลยหมาแกะขนม หมาน้อยแกะ
เก็บของมาตรงนี้ตรงที่สไปเดอร์อยู่อ่ะ
กำลังไปโอ้ยกระตุก
จะตายครับอาหารในซอมบี้จริงๆเลย
ม
โอ้ติดที่สิ
ี มีของแค่นี้
แกเอาอาหารช่องเลยค่ะไปทำงาน เย่ได้อาหารเจ
หาไปหาหินก่อนดีกว่า
แก้มเรามีถ้ำแนะนำ ตรงที่ เอ็น พี ซี ชุมนุมกันอะ
มาขุดตรงนี้ก็ได้
ตรงตรงที่ เอ็นพีซี ชุมนุมกันอะ
ขุดไม่ได้แน่เลยอ่ะ
มาตรงที่ เอ็น พี ซี ชุมนุมกันอะ แก้มไปไหนอะ
โอ้ย ขุดไม่ได้อะ
ทำไมอะ
ใช้ค่ะ ค่ะมันก่อนดีกว่า
เนี่ยตรงนั้นก็มีถ้ำเนี่ยแก้ม
เนี่ย เซโกงเหรอ
บินหาแก้มเนี่ยว่าแก้มอยู่ไหน
เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านเอง
โอเค
ตัด ก็ตัด ตัด แล้วก็ ขอวางไว้ก่อน อันนี้
ก็ชอบโดดเรียบร้อย
ไปขุดก่อน
แต่รู้ว่าไม่ใช่โอ้โห
ซีเราไม่กลับไปอยู่บ้านแล้วนะ
ฮะ
แยกกันอยู่ก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ ไม่แต่แก
เราคราฟของเองก็ได้ กลับกลับกลับ
อัดคลิปอยู่บ้างเนี่ย
อัดอยู่ทำไม
เปล่า เขาสร้างอยู่
เออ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 
เป็นไร อะไร นั่นไงเสียง
ตายไปซะ เย่
โอ้โหเจอสามตัวพ่อแม่ลูกเลย ทั้งแม่ลูกตัวแม่
ลูกบางทีแม่งเก่งสุดเลย ตอนนี้เราต้อง
แก้มไปอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงที่ มัน
จะได้ไปหากันได้ไง อยู่ตรงไหนอะ ฮะ
อืม
จะได้ไปหากันได้ อยู่ตรงแถวแก้มตายปะ
ก็ ประมาณนั้นอะแต่ ไม่รู้
ไปทางนี้ปะ
ถามหนูว่าหนูจะไปรู้ไหม
ไปทางนี้ปะ
ก็แบบแถวนั้นแหละ
เราจะต้องเช็ครอยระเบิดไหม แก้มเข้ามาในป่าเลยเหรอ
อืม
แก้มเข้ามาในป่าเลยเหรอ
ไม่ได้เข้าไป
อยู่ตรงไหนวะ
นี่สิไม่เห็นเราจริงๆเหรอ ขนาดเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะเนี่ย
อ๋อเห็นเห็นกล่องคราฟละ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีเอาหินมาส่ง เอาหินมาส่งให้ เนี่ย เอาไปแล้ว
อัน
ข้าว ไก่ไก่
เดี๋ยว part part หนึ่งจะจบแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวต่อ part สอง
รอแบ่งเรากัน
ได้
นี่แกอยู่ใกล้เราขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไม
เจอเจอของมีค่าเจอของมีค่า
วัว
ไม่หน่อย
ครับอันนี้เสร็จครับกล่องอีกหนึ่งอันอุ้ย ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
มี part สองต่อนะครับ
เอ้ย ลืมลืมเดี๋ยวมี part สองอีกก็ เดี๋ยว part สองต่อ